สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสาธิต การทำสี เลียนแบบ case hardening นะครับ ก็คือเลียนแบบมันก็คือ ทำปลอมอะครับ เพราะว่า case hardening มัน ยุ่งยาก ราคาแพง แล้วก็ ไม่ค่อยทน แล้วสีก็เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่สดด้วยอันนี้วิธีนี้ เป็นวิธี ที่ คิดขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วมันได้ผล ดี ทนทานสวยงามสีสด อ่า ก็เดี๋ยวมา เริ่มกันเลย ก็คือตอนแรกนะครับก็ต้อง ขัดชิ้นงานให้เงานะครับ คือปัดเงา ปัดเงาเสร็จ ก็เอาไปชุบนิกเกิลครับ แบบนี้นะครับ ให้มันเป็นแบบนี้เงา แล้วก็ชุบนิกเกิลด้วยครับ จากนั้นก็ล้างให้สะอาด แล้วก็มา เริ่มการทำสีได้เลยครับ เราจะมีน้ำยาไปให้นะครับ น้ำยาทำสี มี ไอ้พวกเนี่ยเอาไว้แต่งนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ ก็ในชุดก็จะมี อ่าน้ำยาชุบนิกเกิลไปให้นะครับ มีชุดชุบนิกเกิลไปให้นะ ไอการชุบนิกเกิลก็สาธิตหลายรอบแล้วก็ ลองไปดูกันละกันครับ มันก็ไม่ยากแล้วครับ การชุบนิกเกิลนะ ยิ่งที่ถ้าเรากะว่าจะชุบมาเพื่อที่จะเอามาทำสี case hardening เนี่ย ยิ่งง่ายเลยครับ เพราะว่าไม่ต้องชุบดิบดีอะไรหรอกครับ เอาแค่ว่ามันติดติดไม่เสมอกันก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าไอ้ case hardening มันก็ไม่ค่อยเสมอกันอยู่แล้วนะไม่คือมันมันสวยตรงที่มัน มันมั่วๆครับนะ มันจะดูเป็นธรรมชาติกว่าอ่า แต่อันเนี้ยผมชุบมาชุบมาอย่างดีเลย แต่ไม่เป็นไรก็สาธิตได้เนาะพอดีก็กะว่าจะทำอยู่นานแล้วล่ะอ่ะ ครับ ครับมาเริ่มกันเลยครับ ก็มี สำลีพันไม้นะครับ แล้วก็เราก็แบ่งน้ำยามานะครับ อย่าใช้น้ำยาโดยตรงจากในขวดนะครับ น้ำยาที่เหลือมันจะเสียครับ แล้วก็มีน้ำ น้ำเปล่านะครับ เอาไว้หยุดปฏิกิริยานะ พอตอนที่เราแตะๆไปแล้วได้สีที่พอใจเราก็จุ่มน้ำนะครับ อ่าเริ่มกันเลย ไม่ไม่ต้องคิดว่าเราจะวางผงวางแผนอะไรให้มันเป็นลายยังไงนะครับ ให้มันเกิดตามธรรมชาติมันจะเนียนกว่านะ ก็จุ่ม เอาสำลีพันไม้จุ่มน้ำยานะเยิ้มๆแฉะๆหน่อยก็ได้เนาะแล้วก็แตะแตะลงไปบนชิ้นงานแบบมั่วๆครับ ทาทามั่วๆไปนะมันจะมันจะสวยกว่า ถูๆมั่วๆไปได้เลยครับ อ่า เห็นไหมขึ้นลายละเราก็อ่ะสมมติเราพอใจสีตรงนี้เราก็จุ่มน้ำนะ เราอาจจะเติมขึ้นไปอีกก็ได้ แล้วแต่เราชอบเลยครับอ่าผมก็จะเติมตรงนี้อีกนิดนึงอ่า แล้วก็ อ้าวได้แล้วอ่าจุ่มน้ำนี่ครับเห็นไหม มันก็จะเป็นสีแบบมั่วๆนะครับมีดำๆฟ้าๆเหลืองๆอะไรของมันไปตามเรื่องอะนะ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่าอย่าอย่าไปพยายามทำให้มันเป็นระเบียบอะครับ เพราะว่าของจริงมันก็ไม่เป็นระเบียบนะ แล้วพอเราชุบชุบนิกเกิลมาแล้วเนี่ยมันจะมันจะไม่เป็นระเบียบแล้วครับมันจะไม่ค่อยติด น้ำยามันจะไหลๆมั่วๆอยู่แล้วมันก็ มันก็เหมาะสมแล้วล่ะครับ เนี่ยผมก็ทาทามั่วๆไปเลยนะ เพราะว่ามั่วๆมันจะสวยกว่า อ่าเห็นเห็นไหมครับเห็นไหม นี่นี่เป็นเป็นลายละเป็นลายละมันมันไปโฟกัสที่หน้าผมนะ อ่า น่าน่าจะเห็นแหละ ก็คือมันก็เป็นลายลายสีสีนะครับ สวย มันจะจะสวยเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีหลายๆสีเนาะ แล้วก็ ควรจะมีสีน้ำเงิน ถ้ามีสีน้ำเงินเยอะๆเขาก็จะว่าสวยกันครับ นะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ผมเป็นคนคนว่าสวยนะ คือสากลละโลกนะครับ เขาว่าสวย นะ เราก็เอาตามนั้นแหละครับ ถ้าเป็นของแท้เนี่ยมันก็ มันก็ไม่แน่นะครับ ว่ามันจะเป็นสีน้ำเงิน เคยทำออกมาแล้วมันเป็นสี สีน้ำตาลน้ำตาลดำๆอะไรไม่รู้ ต้องมานั่งทำใหม่อีก แล้วก็เปลืองถ่าน หมายถึงถ่าน ถ่าน ถ่าน ถ่านอบมันนะครับ ดังนั้นวิธีนี้มันได้ผลกว่าครับ แล้วมันสวยกว่า แล้วมันก็ทนกว่าด้วยครับ เพราะว่าของแท้เนี่ย มันจะ มันจะชอบสีซีดครับ พออยู่ๆไปสักพักหนึ่งสีมันจะซีดครับ อ่า เนี่ย อ่ะ เริ่ม เริ่ม เริ่มเห็นแล้วนะ เออ มันกล้องมันไม่ค่อยฉลาดนะครับ อ่ะ มันจะโฟกัสแต่หน้าผมนี่ เห็นไหมสวยละ เราก็แต่งแต่งตรงที่เราอยากแต่งนะ ถ้าสำลีมัน มันเก่ามันก็อาจจะไม่ค่อยดำนะ เราก็เปลี่ยน เปลี่ยนสำลีใหม่นะครับ ก็อย่างที่ทำให้ดูเนี่ยแหละครับ มันก็ทำง่ายนะ คือเราอย่าไป อย่าไปคิดอะไรกับมันมากอะครับ ว่ามันจะต้องเป็นลายอย่างนั้นอย่างนี้ คือมันต้องมั่วๆ ผมก็จะไม่ค่อยอธิบายอะไรมากนะครับ เพราะว่าท่านที่ที่คิดถึงขนาดว่าจะทำ case hardening เนี่ย ก็คง คงไม่ใช่ระดับสมัครเล่นแบบมือใหม่อะไรแบบนี้แล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นระดับอะไรล่ะ ระดับสูงละ การที่จะเล่น เล่น เล่นถึงขนาดลาย hardening เนี่ย อ่า ผมว่าสวยของผมแล้วล่ะ ก็เอาทิชชูนะครับ ทิชชูปาเปียนะ ทิชชู paper นะ กระดาษทิชชู่ ทิชชู่นี่แปลว่าเยื่อนะครับ เอากระดาษเยื่อมาซับนะ อ่ะ หน้าเป็นไง น้ำเงิน โอ้โห แม่งอย่างแจ่มอ่ะ นี่ถ้าคุณ คุณทำของแท้นะ ป่านนี้ยัง ยังไม่ทันได้ใส่ ใส่ ใส่กล่องเลยอ่ะ เออ ยังไม่ทันได้เอาไปใส่กล่องอบเลยอ่ะ แล้วอบอยู่ อยู่ทั้งวันน่ะ เออ ผมทำมาละ อบทั้งคืนน่ะ ไม่ต้องนงต้องนอนน่ะ นั่งอบมันอยู่อย่างนั้นน่ะ คอยเติมถ่านอีกถ่านก็เปลือง ออกมา อ้าว ไม่ ไม่สวย ไม่ ไม่ ไม่ฟ้าเลย ต้องมาวัดอุณหภูมิทำใหม่ โอ้ นี่แบบนี้จบครับ ไม่กี่นาทีเห็นไหม โอ้โห คุณดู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  อ่า อ่า ต้องเอามาไว้ใกล้ๆหน้านี่เอง อ่ะ มา อ่า ดูสีน้ำเงิน โอ้โห แล้วมัน ไอ้ตรงที่มันเป็นนิกเกิลนะครับ มันเป็นไฮไลท์ขึ้นมาดูดิ มัน มัน ไอ้ของแท้มันไม่ค่อย มัน มันไม่ค่อยจะไฮไลท์ขึ้นมาให้เราเลยนะ นะ โห แล้วดู ดู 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 โอ้โห ดูลาย มันลายมันก็ไม่สวยอะไรหรอกครับ ลายมันก็มั่วๆนั่นแหละ อ่ะ ง่ายครับ ง่าย แล้วมันก็ดูดีอ่ะ คือดู ดูแพงอ่ะ เออ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ผมทำอะไรผมขายของที่ดูแพงหมดอ่ะ เพราะคนชอบของแพงกันนะ คือมัน มัน มัน มันสามารถที่จะทำให้ปืนคุณเนี่ยแบบดู ดูเด่นเลยอ่ะ คุณลองคิดดูสมมุติว่าปืนคุณอ่ะ ลูกโม่หรือว่าออโต้อ่ะ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเงี้ย คุณลองไปเปิดดู ดูรูปอ่ะ ที่เขาทำ case hardening กันอ่ะ มันสวย มัน มันเก๋าอ่ะครับ มันก็เก๋าพอๆกับรมแดงอ่ะ รมแดงสีไวน์แดงของผมอ่ะ มันเก๋าอ่ะ คือสมัยนี้ผม ผม อ่า ปีเนี้ย ผมเน้นขายของที่แบบ แบบเก๋าๆก็ทำกันอ่ะ ไม่ใช่แบบว่ามือใหม่อะไรนะ ตัวเนี้ย มันไม่ใช่มือใหม่ทำแล้วล่ะ อย่างหรือรมแดงเงี้ยมันไม่ใช่มือใหม่ มันต้องเป็นคนที่มีปืนกระบอกที่สามที่สี่ที่ห้าไปแล้วถึงจะทำกัน ถ้ามือใหม่ๆก็แบบมือแรกเลยนะ เพิ่งเคยเกิดมาเพิ่งเคยเห็นปืนนี่ก็อาจจะไปใช้น้ำยาแบบดำปีดำปื้ดอะไรแบบนั้น แต่ถ้ามาถึงตรงเนี้ย ถึงรมแดงถึงรมสโลลัสถึง case hardening เนี่ย มันระดับแบบระดับบนละอ่ะนะครับอ่ะดูดูมันนี่ก็ก็สาธิตแล้วเนาะก็ดูดูเอาแล้วกันก็ออกมาแบบนี้ครับ ดูสีสีน้ำเงินเนี่ย พออ่ะเลิกดูกันละ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็จะต้องเคลือบนะครับ เคลือบผมจะไม่เคลือบให้ดูนะครับ เพราะว่า มันต้องออกไปพ่นนะครับ หรือจะทาก็ได้ครับ เคลือบเนี่ยผมแนะนำว่าหา หาสารเคลือบที่มันทนที่สุดเท่าที่จะหาได้นะครับ ซึ่งก็คือ แลกเกอร์พ่นรถยนต์ครับ ผมว่าแลกเกอร์พ่นรถยนต์แบบ ทู เค อ่ะทนสุดนะครับ หรือไม่อย่างนั้นก็ ยูรีเทนนะ แต่ยูรีเทนเนี่ยผมว่าพ่นยากนะ ก็ก็ลองพิจารณาดูครับ แต่ แต่ฝรั่งเนี่ยจริงๆที่เขาทำ case hardening แท้ๆเนี่ยเขาใช้แค่ shellac ครับ shellac ก็ก็ง่ายดี เออ แต่ว่า shellac เนี่ยเวลาคุณล้างปืนอ่ะ มันจะละลายไอ้พวก shellac อ่ะ อืม ดังนั้นถ้าเราทำแบบนี้เราเราแล้วเราเคลือบด้วย shellac เนี่ยเราก็อย่า อย่าล้างด้วยน้ำน้ำยาน้ำมันอะไรที่มัน มันละลาย shellac นะครับ เอาโซเนกล้างอะไรแบบนี้ได้ เช็ดเช็ดได้นะ ผมผมไม่เคลือบให้ดูเนาะ หรือจะ ไม่ต้องเคลือบอะเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่มีอะไรจะเคลือบนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมค่อยออกไปหาเคลือบแต่จริงๆเนี่ย คุณทำเสร็จแล้วคุณควรจะ เป่าเป่าตากตากอะไรให้มันแห้งแล้วทำเลย เพราะว่าสีมันจะได้ไม่ ไม่ไม่หมองอ่ะ อ่ะครับผม ขอบคุณครับอ่ะลืมครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ อยากเป็นแบบ อะไรล่ะ อยากให้เพื่อนฮือฮา แบบควักปืนออกมาแล้วแบบเพื่อนแบบ โอ้โห เล่น case hardening เลยเว้ย อ่า ก็ติดต่อเข้ามาครับ คุณทำได้เองง่ายๆ ผมก็ทำให้ดูแล้วเนี่ยมันง่าย อืม ไอ ชุบนิกเกิลเนี่ยอาจจะยากนิดนึง ก็ ก็ทำกันได้นะครับ ผมเห็นซื้อไปก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรกันเท่าไหร่เลย แล้วก็ เออสำคัญนะครับ คือในการชุบนิกเกิลเนี่ย มันควรจะปัดเงา แต่เนื่องจากว่าไอเนี่ยมันเป็นลายแบบมั่วๆอยู่แล้วนะ คุณก็ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกครับ มันติดไม่ติดอะไรก็ตรงไหนก็มั่วๆไปนั่นแหละ มันก็ออกมาได้แล้วมันพลางตาด้วยไง เพราะว่ามันมั่ว เออ มันจะมีรอยอะไรบ้าง มันก็มั่วๆพลางๆกันไป คือมันมันใช้ได้ ก็จะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ในระยะหลังนี้จะพยายามแก้ปัญหาเรื่องสภาพชิ้นงานที่มันไม่ค่อยดีอะเนาะ ก็ ก็เนี่ยง่ายดี แล้วก็เท่เก๋าอะแบบเก๋าๆเขาเล่นกันอ่ะ ครับอ่ะสวัสดีขอบคุณครับอีกรอบนึง